สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยค่ะ วิ่งบนให้เด่น 9 เด่น 0 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะ งวดที่ผ่านมาหลุดค่ะ งวดนี้ให้เด่น 9 เด่น 1 เด่น 5 ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น 9 ค่ะ 2 ตัว 93 94 97 98 59 49 89 ค่ะ ต่อมาแอดสายลมค่ะ วิ่งล่างให้เด่น 5 2 ตัว 51 57 45 ค่ะ ส่วนวันนี้เลขวิ่งบนค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 5 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 2 เด่น 6 เด่น 8 ค่ะ ต่อมาอาจารย์สามารถค่ะ วิ่งบนล่างให้เด่น 2 เด่น 6 3 ตัว 6 2 1 2 ตัว 6 1 6 2 2 1 9 6 ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น 9 เด่น 0 ค่ะ 2 ตัว 6 9 1 4 9 3 8 0 5 2 0 7 2 ตัว 9 1 9 3 9 5 9 7 9 0 0 1 0 3 0 5 0 7 9 9 0 0 ค่ะ ต่อมาแอดโจค่ะ 3 ตัว 0 4 9 0 5 9 4 5 9 2 ตัว 4 6 5 6 8 6 ค่ะ ต่อมาแอดพัชมณค่ะ 3 ตัวบนมี 0 4 9 2 ตัว 49 ค่ะ ส่วนวันนี้เลขวิ่งบนค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 4 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 9 เด่น 8 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 4 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 9 เด่น 8 ค่ะ ต่อมาลือลั่นสนั่นเมืองค่ะ 2 ตัวล่างมี 5 2 5 3 5 9 7 2 7 3 7 9 9 2 9 3 9 9 ค่ะ ต่อมาอาจารย์ณภัทรค่ะ 2 ตัวล่างมี 8 1 1 9 1 0 8 0 8 3 8 2 ค่ะ ต่อมาแอดใต้ฟ้าค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าวิ่ง 4 บนค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 9 2 ตัว 9 0 9 2 9 4 9 6 9 7 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ